ว่าไป
โอ้แม่งเล่น
ว่าไป
พี่ชักในห้อง
บอกมาแล้วค่ะ โอเค ว่าแล้วก็ ขอภาพประกอบได้ไหมคะ
แม่งและมุมนี้เสียเปรียบชิบหาย
อุ้ยสองเข่าเลย
พี่พันหนูฮิวไม่ได้พี่พัน
ไอแรงงาน
ปล่อยให้อยู่ในไมแคมป์ไง
จุดนี้
เอ้าเขาไปรีเกมมาตะเกียเออพี่พันอู้อู้อือหือ อะไรวะพี่กะว่าหนูกลับมาเล่นวันหนึ่งก็ให้หนูมาเจออะไรเนี่ย
เจอตีนครับ
มันเข้ามาพีชีพพี่ตะกี้
เจส
สองตัวสามตัว
เอาไอตัวทางซ้ายก่อนไหมเอาไอตัวทางซ้ายก่อนไหมตัวทางซ้ายตัวเดียวเนี่ย
เออพี่ค่ะ
มาพีชีพอ่ะตัวสองตัว
ค่ะ
คารวยคารวย
คารู ว่าไง ฮะ ไปกับน้องละมั้ง
ชื่น นี่มันกล่องผู้ใด
ที่อะไรพันสาม
อ้าวไม่มีกล่อง
กันเลย อุ้ยปืนระเบิด
พี่เจมส์พี่เจมส์เฮ้ยมาทันแล้ว
คนเยอะเยอะเยอะจริง
เราทุ
โดนอะไรวะจะรู้อ่ะ
ยิง
โดนไม่พันสาม
เลย
เรียบร้อย
ไล่ต่อมัน
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่เจมส์พี่เจมส์ยิงมันยิงมันทีเดียว
มันจะตายแล้ว
แม่งปั่นคือเอ้าแล้ววางคิวทำไมเนี่ย นี่รายงานอยู่นี่รายงานอยู่นี่ เอาแซดล่วงแล้วกู
พี่
กาดยิงมันกาด กาดไม่ยิงกาดแม่งไม่ทำงาน
โอ้มันมีฮิว
ไอ้นี่มันไอ้หมอกV2ด้วยที่ผ่านตัวแข็งตัวนึง
บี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 
อุ้ยโดนอีก โอ้โห
โอ้โหไม่ยังเยอะเลยฝั่งนี้
ได้ถึงเรา
หนักเข้าแม่งเล่นหน้าบ้านแล้ว
เยอะ
หนักเข้าแม่งเล่นหน้าบ้านแล้วแหละ
เออกำตามสนองเราแล้วพี่
จำวันอาทิตย์ได้ไหมที่เรามาอยู่ตรงไอเนี้ยเรามาอยู่ตรงบ้านมัน
ก็มันควรตี
ใช่ใช่ใช่
เอื้อโอ้โห
มาว่าไม่ได้ก็มันควรตีก่อน อุ้ยเฮ้ย
โอ้โห
กลัวของจริงกลัวของแท้ คนตีนกูแน่
โอ้มึงสี่คนเลยเฮียมึงเอากูเด้อ
โอ้ย601เอา
โอ้โห
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย มาลองเล่นฝั่งพี่เจมส์เลยฝั่งนู้นแม่งหนายิ่งไหม
โอ้โห
ๆฝั่งนี้แม่งก็ไม่แพ้กันเลยแดง
พี่มิ้นพี่มิ้น
แดงถอยมาแดงถอยแล้ว
พี่มิ้น
โอ้ตั้งหนาทั้ง
มีเข็มเหลืองไหมพี่มิ้น
หนาทั้งแรงเลยพี่
โอ้ยมีฮิวด้วยอ่ะ
แม่งอย่างแรงเลยแต่ละตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงโล่พี่แตกไปแล้วแดง
เฮ้ย
กลางโล่แป๊บเดียวมันเห็นวิเดียวเองอะ
ไอ้เด็กชายทรพี
ขนมไหมคะทุกคนได้ค่ะ
ไอเด็กชายทรพี
บีไม่ต้องออก
ไม่เอา
โอ้ยโอ้ย เออ โอ้ยหมอก็ขยันเอาลุกเหลือเกิน บอกแล้วมันเอาไม่ลงหรอกพอลงปุ๊บมันซ้อนขึ้นอีก
นี่ เจมส์ เรามาลอยหลังพี่เราเป็นจุดเกิดแล้วพี่
เจม เหรอ เฮ้ย
ไม่ทำงานมาโอ้โห
พี่
เฮ้ยทำไม
ฮิวหมดตัวใครตัวมันนะ
เออ
เดี๋ยวเรามาเล่นข้างหลังพี่
ได้ตายของจริงนะพี่
เอ้ยไม่ตายพี่ตาลอยู่นี่พี่ตาลเป็นหมอเอ้ยแดงเอาแล้วไอ้แดงกับมันแดงพี่ไปแล้วแดง
พี่มิ้น
มันยิงพี่อยู่แดง
พี่มิ้นพี่มิ้น
แอะแอะแอะไปไหนน้องไปไหนไปไหน ไปไหนน้อง
ฮิวเบิร์ด
กาดแม่งไม่ทำงานอ่ะ
ปัดพื้นลงแมวฮะ
เอ้ยมันโดนมันโดนมันโดนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตอนแคมป์อื่นอยู่ตรงนี้ทำไมมันทำงานดีจังวะกาด
ปัดพื้น ปัดพื้น
ตายขโมย
ยังไม่โดนเลย
จะตายมันจะตายมันจะตายขโมยจะตาย
ยิงไม่โดน แอะยิงหินเต็มเต็มเลยพี่ เชื่อปะเนี่ย
จะตายมันจะตาย
คือไรอ่ะ
แดงพี่ยิงมันไม่โดนเลยว่ะแดง
เออไม่ต่างกันพี่
มันไม่พิ้วหรอกนะเฮ้ยจะตายจะตายนิดเดียวแดงเย้
มันอยู่ตัวเองไง เดี๋ยวไม่ทันอ่ะ มันไม่พิ้วหรอกพี่แต่เราไม่แม่น
เฮ้ยพี่ลองทรงอยู่นี่ อยู่เขาฝั่งเราพี่ลองทรงอยู่เขาฝั่งเรา พี่เขาหลอยพวกพี่อ่ะ พี่เดียวพี่เดียวอยู่คนเดียวพี่เดียว เขาไหลไปตรงท้าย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 ๆเขาแล้วตีนตีนเขาแล้ว
ไปจุดไปจุดไปจุด
สรุปท้ายๆเขาหรือตีนเขา
โอ้นู่นนู่นลองส่งไปนู่นแล้วลองส่งไปนู่นแล้ว เฮียกระสุนหมดเลย
จังหวะ
มันผิวอะแดง
ต้องทุกคนต้องหันปืนฮิวมาที่พี่เดียว
พิ้วพี่ไม่พิ้ว
เฮ้ยมันต้องผิวดิถ้าไม่ผิวเราดูกากถ้ามันไม่ผิวเราดูกากต้องผิว
ออกไป
พี่เมื่อตอนเย็นเราไม่ได้จุดใช่ไหม
ได้จุดเดียว
จุดเดียว
เออหนูหลับว่ะโทษที
งอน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 
โอ้ยเดี๋ยวเลิกขายของเลยค่ะจะเล่น
พูดตั้งนานเขาลืมเปิด
เฮ้ยระวัง ระวังลองทรงมันอยู่ตรง
อืม
อยู่ตรงนั้นอะตรงเสาแดงอะ ลองทรงน่าจะอยู่เสาแดงนะลองทรงเล่นสไน
เยอะก็ได้เปรียบนะจริง
เฮ้ยพี่ตาพี่เดียว
เมื่อช่วงกลางวันอ่ะพี่เจมส์หนูอ่ะ
เอ้ยไม่ทัน
บังเอิญเปิดไลฟ์ของอาเรนอ่ะ Dimension นะเขาพูดถึงลองทรงด้วย บอกว่า วันนั้นที่พวกพี่ยิงกับไวรัสอ่ะ บอกลองทรงแล้วว่าแบบ ไม่ต้องยิง Dimension เพราะว่าเขากำลังจะออกกัน หนูก็เลยแสดงว่าเขาผูกกันอ่ะกับ Dimension หมอเท
แคมป์ไวรัสคุยกับชับ
โอ้
แคมป์ไดเมนชั่น
ไม่อันนี้คือเขาผูกเลย หมายความว่า พันธมิตรอ่ะเออ
อุ้ยลงทรงยิงแรงอุ้ย
เขารู้จักกันอยู่ด้วย
ไม่ไหวอ่ะพี่
หัวแคมป์ไวรัสอะชอบเข้าไปอยู่ในไลฟ์ของชับ
เดี๋ยวผมไปเอาให้
ลองทรงลงไหลลองทรงล่วงลองทรงล่วงลองทรงล่วง
ถ้าพี่จะไม่ผิดอ่ะเขาเคยอยู่ Dimension ใช่ไหมยูโรเนี่ย แล้วเขาเคยมีประเด็นเรื่องของการดิวแคมป์โดยที่ไม่บอกหัวแคมป์ตอนนั้นน่ะเขาก็เลยมีดราม่ากันในแชทโลกอ่ะถ้าพี่จะไม่ผิด
นี่พี่เอ็มนี่
ว่าเออ
ล่วงไปแล้วรอบนึงล่วงไปแล้วรอบนึง
พี่
ในซอยพี่ตรงผมนี่อุ้ยจะตายแล้วพี่
โอ้ย
อุ้ยล่วงล่วงเฮ้ยล่วงล่วง
เฮ้ย4-5 ตัวเลยพี่
โอ้ย
4-5 ตัว4-5ตัว
แดงแดงคือพี่หน่อยแดงพี่อยู่หลังแดง
โอ้ยโอ้ย
พี่เดี๋ยวผม
โอ้ย
พี่ใช้แผนเดิมก็ได้
อยู่นี่หมด
รอมันอยู่ตรงนี้แล้วพอถึง40วิสุดท้ายเรามุฟไปอีกฝั่งเนี่ย
ได้
เออ
เอาไหมอ่ะพี่เดียวเอาไหมแบบเนี้ย
ลองดูไหมว่าตัวตึง
โยกไปซ้ายนะ
ฮะ
โยกไปซ้ายนะโยกไปซ้ายรอนะรออย่าเพิ่งย้ายนะอย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งย้าย
40วินาทีสุดท้ายอ่ะคือถ้า40วิแล้วอ่ะคือไม่ต้องแบบหลบไม่ต้องอะไรนะถวายให้มันยิงเลย
ถวายเลยก็ได้พี่
มีเดินเรื่อยๆพี่สัง
อีกอย่างหนึ่ง
พี่สังทองนี่คือใครอ่ะพี่
อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือได้เปรียบนะพี่เพราะว่าจุดเกิดแม่งใกล้กว่าเยอะเลยอ่ะ
ใครเปิดออโต้ปืนไว้เดี๋ยวทุบเลย
ไปพีชีพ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 
พีชีพเหรอพี่
พีชีพพีชีพเข้าไปไง
พีชีพ
ยิวพร้อม
ไม่มีตัวยิงหนูเลยว่ะ
เฮ้ยพี่พันพี่พันพี่พัน
เอ้ยไม่ต้องชุบ
ไม่ทันอ่ะ
ไปไป
เลยมาเลย
ไปซ้ายไปซ้ายเลยไปซ้ายพี่เราไปซ้ายเลย
มาเลย
รำคาญผีเลย
ยิงคอยนี่
เข้ามาแล้ว
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
เฮ้ยเขาจะพีชีพก่อน
เอ้ยใครชุบฉัน
เขาจะพีชีพก่อนจะไปซ้ายแล้ว
คอย
ไม่ไหวเอื้อ
เฮ้ยมีคนขี่รถ
เด็กแค่ตะพี่
รถไปมีคนขี่รถไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
แค่คน
ฮะ
อารินเขาก็เคยอยู่ไวรัสใช่ไหมถ้าเหมือนพี่เคยเห็นอยู่ไวรัสช่วงหนึ่ง
ของ ของ แถวว่า
ใช่ใช่ เขามาจากไวรัสแล้วเขาก็มาแคมป์ไอ้น้ำจิ้มอ่ะพี่
ซ้ายซ้ายมั่วกลาง
ไปไหนอ่ะพี่ปากหมุ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะอุ้ย
ซ้ายเยอะ
อุ้ยล่วง
กลางเนาะ
กลาง
กลางนะ
มาซะ
ใช่พี่อยากรู้อะไรเดี๋ยวหนูถามให้เอาไหม
ไม่พี่เกิดแล้วพี่เกิดแล้วโอเคโอเค
แค่กับพี่ยิน
กลางกลางเลย
เย็ดเป็นหน้าที่นะ
เอ๊ะ
แอบเมียเล่นได้แล้วพี่ตาลแอบเมียเล่นได้แล้วพี่ตาลไอยพี่แฮมอ่ะพี่แฮมอ่ะพี่แฮมอ่ะ
เฮ้ยพี่ไวรัส
โอ้โห
เร็วๆเข้ากลางเลยทำอะไรกันอยู่
กำลังไปรอแป๊บหนึ่งแว้นไปอยู่
ตุยมาพี่
เอาสิแล้วเรามันก็ใส่แว้นซะด้วย เออ
จุดแล้วพี่
เออเออ
ไม่ได้แล้ว
เหี้ย
โอ้
ไม่ได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้
อุ้ยพี่ยังเยอะเลยพี่เจมส์
ซันนี่เหรอ
เชื่อไม่ทัน
โอ้โห
ไปแล้วได้หมดเลย
ฉันมาทำอะไร
ไปกลับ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 ไม่ได้ก็กลับ
เออกลับอ่ะ
ปล่อยมันเหงาปล่อยมันเหงา
กลับมาไม่ต้องมียิงมันหรอกเสียไปแล้ว
ไอ้แดง
กลับเลยกลับเลย
อ่า
ไม่ได้แล้วกลับเลย
ไปปุ๊บไหนแจ็คอยู่ไหนวะ
กันหน่อย
เอ็งละ
เต็มเลย
เอ็งละตีนมาเหรอ
เมื่อกี้สะบัดโล่มันยังไม่ตายเลยเลือดมันเหลือประมาณ30
เลือดยังไม่ลดเลยพี่หนูเห็นอยู่
จะกลับแล้วเอ็งละตีนมาทำไมวะ
นี่ยิง
เฮ้ยกลับดีกว่า
เอาไงวะ
พี่
กลับดิ
กลับเลย
แล้วอะไร
กลับดิรออะไร
ลงไป
พี่เจมส์
กลับ
พี่เจมส์เอาอะไรสะบัดอะโล่หรือกระทะ
แม่ง
แบบบี
เฮียชิว
ครับครับ
ดูมันสะบัด
ครับ
เอาไม้หน้าสามมันเอาไม้
เออ มัน
ไม้หน้า
จะยิงรถเขาแน่เลย
สาม
ยิงเลยยิงให้พังไปเลย
เออ เอออยู่ไสล่ะ มาแม่มา
มันก็เป็น
ต้องก่อน
ไม่ชอบให้คนขิง ว่า เออ พอถ้าเราเจอแคมป์นี้เราคงแบบ
โอ้ โหอยู่กันเป็นฝูงเลย
เป็นไร
อ๋อชอบแบบนี้
เมื่อกี้เสียดายเกือบฆ่าพี่แฮมได้แล้วยิงก็เกือบตายแล้วแบบล้มไปทีแล้วอะลุกขึ้นมาได้ เมื่อกี้
หิวเขาน่าจะเยอะ
ที่ไป ยิงล้ม
เอาเลย เอาเลยพี่ เอาเลย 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 เอาเลย
ไม่คือแบบ
เออ เออ
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วเกือบตายแล้วกระสุนหมดก่อน
เออพี่
เหมือนจะเป็นตะคริวเลยว่ะ
กลับมาได้ล้มอยู่
I'm okay I'm fine
เห็นแค่นะ
ยิ่งกันตัวอะไรอยู่อะเนี่ยไวรัสมาแรงว่ะ
มันแรงโคตรอะ
แรงจริง
เขาบอกว่าคนที่ทักพี่เดี่ยวมานั่นน่ะเป็นขี้เมาประจำแคมป์
อ้าว
อะไรนะ
ไม่ต้องไปสนใจ
ไปใส่ล่ะ
แล้วค่อย
มันแรงจัด
ค่อยวิ่งตามเจ้าเห็นอย่างนี้
ก็คือไปจุดกลางเหมือนเดิมเหรอ
เฮ้ยพี่เดียวไปแย้ป่ะพี่ไปแย้ป่ะ
อืมออกมาแล้ว
อยู่ไหนกันล่ะ
แย่
กลับ
แย่แบบไหนแบบง่ายนะ
ออกมาแล้ว
ยากยาก
อ๋อเจอพี่คาแล้ว
ขอ10 นาที
ตามตูดพี่คาก็ได้
ได้พี่เดี๋ยวผมเตรียมพร้อมเลย
แย่ยากอะ
ไอ้นี้มัน
หรือ
ใช่